Digital Detox เป็นการบำบัดอาการเสพติดเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียนะคะ ด้วยการนำตัวออกห่างจากสื่อกลางที่จะทำให้เราเข้าไปเสพสิ่งเหล่านี้อีก นั่นเพราะคนในยุคดิจิทัลเสพติดเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีการศึกษาพบว่าคนไทยใช้เวลากับโซเชียลมีเดียสูงถึง สาม ชั่วโมงครึ่งต่อวัน และใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ย สิบ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งการใช้ชีวิตอยู่ในสื่อดิจิทัลเป็นเวลานานๆนั้นนะคะ จะสร้างผลกระทบทั้งกับตนเองและคนรอบข้างค่ะ
อย่างเช่นการเสียสมาธิกับสิ่งอื่นๆ เพราะว่าพะวงกับสัญญาณเรียกร้องต่างๆ และยังพบว่าแสงหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ทำให้เรานอนไม่หลับ ส่งผลให้สมรรถภาพการทำงานถดถอย ควบคุมอารมณ์ได้น้อยกว่าปกติ และยังพบว่าทำให้เกิดความเหงา เศร้า กลัวผู้คนมากขึ้น ปัจจุบันนะคะมีโปรแกรม Digital Detox สำหรับผู้สนใจ หรือหากเราจะทดลองจำกัดเวลาใช้สื่อตัวเองก็ย่อมได้ค่ะ
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปกับ STEM วันละคำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ